ไหนฟ้องพี่ไปไหน
ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายแล้วก็ช่างชาโคราชนะครับ
นี่ครับผม
เอา ล้นไปไรช่างชา ไปล้มมาใช่ไหม
รถล้มมาเดินเบาไม่อยู่
เออ เนี่ยครับ เดินเบาแล้วก็
ปรับ
เดี๋ยวเร่ง เดี๋ยวเร่งเดี๋ยวผ่อน จะดับใช่ไหม
รถเขาวิ่งรถเขาล้มสองรอบแล้วไง
อ๋อ เนี่ย
บางทีก็เร่งเองเลย
บางทีก็เร่งวืบวืบ บางทีก็เหมือนจะดับเลย เอาง่ายๆก็คือรอบไม่นิ่ง
เดี๋ยวมี
นั่น รอบมันไม่นิ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูช่างชา จะทำอะไรมาดู ช่างชาคิดว่าเป็นการอะไรช่างชา
ก็จะลองปรับโหมดดูรถมันล้ม
อ๋อ
จะลองปรับโหมดดูบางทีมันล้มแล้วมัน เซนเซอร์มันอาจจะสั่ง
ครับ
เปลี่ยนโหมดอะไรเงี้ย
อ๋อ
ลองดูก่อน ไม่รู้ว่าจะหาย 100% หรือเปล่านะลองดูใครเป็นก็ลองดู
ครับผม อ๋อนั่นจะดับ เอาดับเครื่องก่อน เอาก็ถอดนะครับอันนี้ให้เห็นกันแบบ ชัดๆเลยนะครับว่าถอดยังไงนะก็ถอดน็อตสามตัวใช่ไหมช่างชา
ใช่
แล้วก็จะมีเกลียวปล่อยอีก2ตัว
ว่าตอนปี 2021 มันจะอยู่ข้างบน
อันนี้ปี 2021
ใช่ปากแดงมันอยู่ตรงนี้
ก็เตรียมแค่สายไฟเส้นเดียวก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้อง reset เนาะแค่ปรับโหมดพอปรับโหมดพอรู้เรื่องเลยว่า
ปรับโหมดพอ
หายหรือไม่หายก็รู้เลยนะครับสำหรับใครที่มีอาการแบบนี้ยังจอดไว้ตอนเครื่องเย็นๆแล้วก็เดินเบาไม่อยู่เดินเบาดับ
ใช่ใช่ใช่
เนาะ ก็ลองแต่ถามว่าเดินเบาดับเนี่ย วาล์วก็มีส่วนนะ
หลายเหตุผล
บางทีรถใหม่เนี่ยเพิ่งออกมาได้ ไม่ถึง1,000 โลอย่างเงี้ยเดินเบาระดับเนี่ยมีคอมเมนต์หลายมาหลายคนมากก็เข้าศูนย์เช็ควาล์วก่อน
มันมีหลายเหตุผลนะไอ้เดินเบาดับเนี่ย
ครับผม
ต้องลองเช็คทีละอย่างใช่ไหม บางทีรถล้มมาบางทีผ่าเครื่องมามันหลายอย่าง
ไม่พูดถึงรถใหม่นี่พูดถึงรถใหม่
อ๋อถ้ารถใหม่ก็
เช็ควาล์ว
ใช่
แล้วก็ลองปรับโหมดแล้วก็เช็ควาล์วดูเนาะช่างชาเนาะ
ลองทำตามนี้ดูก็ได้เนี่ย
ครับผม
ลองทำตามดู
แต่ว่าอันเนี้ย ปรับโหมดนะ ก็ หาตำแหน่งเช็คโค้ดก่อน
ใช่
นี่
ตัวนี้คู่บน
คู่บนสีแดง
ใช่ คู่บน
ครับผม
สายไม่อันนี้สายน้ำเงินเขียว
น้ำเงินเขียวปัก
บักแดง คู่บน
แถบสีแดงเอาง่ายๆคือแถบสีแดงเนาะ
ใช่แล้วพี่ไปหาเป็นเหล็กหรือเปล่า
นี่
นี่พี่เสียบไม่เข้าหาเหล็ก
อ๋อพี่มาจับให้ผม มาจับกล้องให้ผม
แล้วเบรกไปก่อนเบรกไปก่อน
อันนี้นะครับ ก็หลายๆคนสงสัยนะ ให้ดูตัวนี้นะเห็นไหมเห็นรูดำๆนี่ไหมครับ สองฝั่งเลยนะรูกลางไม่เกี่ยวนะ ก็เสียบเข้าไปเลยตรงรูดำๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่เสียบเข้าไปเลย เห็นไหมครับผมเสียบเข้าไปเห็นนะ แล้วก็ อีกรูหนึ่ง เนี่ย ให้เป็นประมาณนี้
เอาเลยนะ
แค่นี้ เนี่ยนะครับเนี่ย
เอาเลย
นะครับ แล้ว ปรับโหมดนะครับก็เปิดสวิตช์กุญแจ เนี่ยเห็นไหมไม่ติดรหัสนะ ไม่ติดรหัสนะครับ ไม่ติดรหัส ถ้าขึ้นค้างอย่างเงี้ยก็คือไม่ติดรหัสนะครับ ทีนี้ปิดสวิตช์กุญแจ นะครับ บิดคันเร่งสุด แบบนี้ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจ นะครับ เดี๋ยวเปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจ พอไฟกระพริบปุ๊บให้ปล่อยคันเร่งเลยเบาๆช้าๆนะครับ ทีนี้ก็มานับเลยมันก็จะเป็นโหมดหนึ่ง แน่ นะครับ เห็นไหม ง่ายๆนะครับเอาใหม่นะครับย้ำ มาพี่ชา ได้แล้วมาเปิดสวิตช์กุญแจให้ผมก่อน เอาให้เห็นเลย มาไม่ต้องลีลาหรอกมาครับ
ด่วนงั้นดิ ร้อนหน่อยมันเป็นอะไรไปเนี่ย
ก็บิดคันเร่งสุดแบบนี้นะครับ
เดี๋ยววิกิเจ
เปิดสวิตช์กุญแจ
เป็นวิกิเจ เราไฟดับนะครับ
รอให้ไฟกระพริบ แต่ว่ามือก็อยู่แบบนี้เลยนะครับปล่อย แค่นี้ ก็มาดูนี่เห็นไหมครับกระพริบหนึ่งครั้ง โอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเอาช่างชาลองสตาร์ทดู
รอหน่อยมันเป็นอะไรไป ใจร้อนไปเลย
อุ้ย หายเลย
หายไปนะ
หายครับหายโอ้โห ช่างซานี่สุดยอดจริงๆนะครับ โอเคนะครับก็รู้เรื่องนะครับรถเดินเบาไม่นิ่ง หรือ เดินเบาดับนะ ลองปรับโหมดทำตามดูนะครับ ถ้าไม่หายก็เข้าศูนย์เช็ควาล์วด้วยนะครับมันมีหลายกรณีนะครับพวกที่ว่าเดินเบาดับอย่างเงี้ย เป็นได้หมดเลยนะครับ ก็ลองทำตามดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณช่างชา
ต่อเลยเยอะเลย
ครับผมก็ขอบคุณช่างชาด้วยนะครับ นะ ฝาก FC ช่างชาหน่อย ช่องอะไรนะช่องที่ว่ากำลัง ทำที่ว่าจะได้อีกแล้วนะครบ1,000 คนแล้วนะ อะไรนะ
ช่างชาโคราชเลย
ช่างชาโคราชเลย
เป็นภาษาอังกฤษเอ้ยชาจูเนอร์
ก็ ชาจูเนอร์
ใช่ใช่
ชาจูเนอร์นะครับ มีช่างไหม
ไม่มีชาจูเนอร์เลยภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ CHA
จูเนอร์
แล้วก็จูเนอร์
TUNER
T U N E R
ครับ
โอเคชาจูเนอร์นะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้
ครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ หายเสียนะ
หายนะครับอันนี้รอบเร่งขึ้นนะเร่งเกินนะเนี่ย ช่างช้างต้องปรับ
ปรับรอบลงหน่อย
ลงปรับรอบลงหน่อยหนึ่งนะครับรอบเร่ง
เมื่อกี้ปรับเยอะไปไงเพราะเห็นมันสองรอบครึ่ง
ใช่ไหม อ่ะ
มันไม่นั่น
โอเคครับผม